สวัสดีมาดูผลหวยหุ้นของวันศุกร์นะครับ มาเริ่มที่นิเคอินะครับ เช้าบ่ายนะครับนิเคอิวันศุกร์ 17 ธันวานะครับนิเคอิจะชุดของ 2 ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ออกวันศุกร์คือเลข 37 นะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 1314 ไล่ไป 36 37 38 ไล่ไปถึง 6061 นะครับ ครบคือ 4 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงเมื่อท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ 98 ถึง 100 นะครับ มีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดนะครับ เช้าถูกคืออยู่เช้ามาถูกบ้านทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ก็นิเคก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ นี่เช้าบน 660 ถูกเช้าไปนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็ ค่าสมาชิกครั้งเดียว 600 บาทนะครับ ตลอดไปครับ แล้วส่วน ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงให้ทั้ง 5 ชุดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ของฮั่งเส็งนะครับ วันศุกร์เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่6คือเลข 17 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 93 94 ไล่ไป 98 99 00 01 ครับจนไปถึง 1 16 17 นะครับ จนไปถึง 4041 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ 17 นะครับ มองเห็นนะครับ ก็เล่นเหมือนนิเคอิทุกอย่างนะครับ ฮั่งเส็งก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ห้างเช้า 2 บน 19 นะครับ ถูกรอบเช้าไปนะครับ โอเคนะขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ